จะไปแคมปิ้งสายอุทยานนะคะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพนี่เองใช้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วนะคะซึ่งสถานที่แพจะไปในวันนี้ก็คืออุทยานแห่งชาติน้ําตกเขาสามหลันนั่นเองจะบอกว่าอุทยานเนี่ยเป็นครั้งแรกของแพเลยนะที่มาแคมปิ้งสายอุทยานเพราะปกติเนี่ยจะไปเป็นสายเอกชนแต่ด้วยความที่วันนี้เป็นวันเสาร์แล้วแพไล่โทรจองแถวๆเนี่ยสระบุรีนครนายก เขาใหญ่ก็คือเต็มหมดอะที่ที่อยากไปคือเต็มหมดเคยไปแคมป์แคมป์หนึ่งแล้วมีพี่ที่แคมป์เขาแนะนําว่าเที่แมตกเขาสามลานอะก็บรรยากาศดีวิวดีวันนี้ก็เลยคิดว่าจะลองมาดูลองมาอุทยานดูที่นี่เขาต้องต้องโทรจองล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันนะคะแพเดินทางวันเสาร์แพ้โทรจองเมื่อวันพฤหัสจะโทรจองหรือจองในแอปคก็ได้นะแอปอะไรนะ แครคิวคิวอ่ะออจองได้เหมือนกันเดี๋ยวแพร์จะออกเดินทางตั้งแต่8โมงเพราะว่าคิดว่าคนน่าจะเยอะอุทยานเนี่ยแล้วเป็นวันเสาร์ด้วยคิดว่าสัก10โมงครึ่งก็น่าจะถึงแหละแล้วก็รีบไปหาที่กลางตรงกลางติ้นถ้ามีเวลาว่างว่าจะไปนตกวันนี้เลยยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางแล้วเราก็ไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะไปกันเลยค่ะ สำหรับการเดินทางใช้ระยะทางจากกรุงเทพประมาณ100โลเส้นทางก็ง่ายๆโดยตรงมายาวๆตามถนนพหลโยธินหรือถนนหมายเลขหนึ่งประมาณ65โลเบี่ยงซ้ายขึ้นสะพานไปทางขวาแล้วตรงไป4.5โลเลี้ยวขวาตรงไปอีกประมาณ3.5โลก็จะถึงแล้วค่ะจองไว้ค่ะ <Yes. S 1> แต่ว่าเดี๋ยวมีอีกรั้นหนึ่งเดี๋ยวรอรอก่อนก็ได้ค่ะไปลงทะเบียนก่อนได้ไหมคะโอเคแสดงหลักฐานเงินเชื่อเพื่คนครับลงทะเบียนเสียค่าบริการอยู่โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะนี่นะคะเราถึงตรงจุดทางเข้าอุทยานแล้วนะคะเราก็จอดรถแล้วก็ไปลงทะเบียนก่อนนะคะหลังเงินนะีชื่อเพอคืนครับ อันนี้เที่ยวหรือกลางเต็นครับอ่ากลางเต็นค่ะกลางเต็นได้จองไว้ไหมคะจองไว้ค่ะงั้นดูในชื่อของเต็กันเลยคะ่ะเต็นข้างหลังนะคะ่ะแล้วเดี๋ยวจ่ายค่าบริการกลางเต็นสองคนร้อยสามสิบบาทค่ะออบัตรประชาชนสแกนคนนึงนะคะปกติมันเที่ยวมันจะเสียคนละยี่สิบครั้สามสิบนี่กลางเต็นเราคิดเพิม่มอีกคนล,ละสามสิบร้อยสามสิบบาททั้งนูน้นเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อตั๋วแล้วนะเรียบร้อยเป็นค่าเข้า,ขากับค่ากลางเต็นท์ตอนนี้11โมงนะแต่ว่าคนที่มารอกลางเต็นทนะ์น่ะมาลงทะเบียนกลางเต็นทนะ์อัดเต็มเลยตรงจุดลงทะเบียนเขาก็จะมีห้องน้าให้ด้วยนะเนี่ยตรงนี้ ดูที่กันนะคะอก็ตรงนี้ถ้ลมุ่มก็ตรงนี้ไดได้ปหมดิน้นไม้น ใช่ตรงนั้นคือร้านขายข้าวใช่ร้านหาตามสั่งเอาไข่ดเวาจเย็นผลของมไม่ได้ใจร้อนนะผมไม่ได้ลงเสียผลของก่อได้ก็เขาใครเอาเออไม่ต้องรีบไปข้านที่ผมช้ามากฮะเดี๋ยวผมช่วยจับถ้าไม่ไหวโอ้เอาเรื่องนะ เเอาเน,นะให้ของช่วยเบรกป่ะให้หลังลงเนินอ่ะ <c oughs> แล้วนะคะทุกคนอุณหภูมิตอนนี้3 1องศาร้อนมากเลยอะแต่ว่ามันมันมีลมเบาๆมานะแต่ก็มีมาแล้วก็หยุดมันก็มีมาใหม่แล้วก็หยุดแต่ว่าตอนที่กลางเต็นอะไม่มีลมมาเลยร้อนมากอยากให้ดูวิวหน้าเต็นนะนี่นะคะวิวด้านหน้าแพเก็จะประมาณนี้นะ ตรงนี้ที่แพอยู่นะคะเป็นจุดด้านหน้าของที่อุทยานแห่งชาติสารันนะคะตรงเนี้ยถ้าเราจากจุดลงทะเบียนมาลงมาตรงเนี้ยตอนนี้ก็คือเราจะจอดรถได้ตลอดเลยนะเพื่อเอาของลงใครที่กางเต็นต์ตรงแถวๆริมฝั่งนู้นน่ะก็คือจอดรถตรงนั้นได้เลยแต่ว่าถ้าใครที่มาการในลานตรงเนี้ยก็จะต้องจอดรถตรงนี้เพื่อลงสัมภาระได้แล้วสุดท้ายก็ต้องเอาไปจอดตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมแบบละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะคะจากทางเข้ามาเราจะเจอจุดลงสัมภาระก่อนถัดไปก็จะเป็นลานค้าสวัสดิการด้านหน้าจะมีรถเข็นให้บริการ3คันส่วนลานค้าก็จะมีขายทางน้ำแข็งเครื่องดื่มของกินของใช้ที่จำเป็นต่างๆวันธรรมดาเปิดถึง4โมงครึ่งเสาร์อาทิตย์เปิดถึง6โมงครึ่งค่ะ ถัดไปจะเจอลานจอดรถอยู่ทางขวาลานกว้างจอดได้หลายคันเลยค่ะส่วนฝั่งซ้ายก็จะมีทางลงไปยังร้านอาหารมีทางร้านลูกชิ้นร้านอาหารตามสั่งร้านหมูปิ้งร้านส้มตำมีป้ายเมนูขนาดใหญ่ตั้งอยู่ข้างร้านเลยตรงข้ามร้านอาหารจะเป็นจุดนั่งทานและร้านกาแฟข้างร้านอาหารก็จะเป็นจุดล้างจานมีอยู่สอ่างน้ำแรงมากค่ะ ด้านหลังจะเป็นห้องน้ำมีอยู่2จุดใกล้กันเลยเดี๋ยวเรามาดูจุดแรกกันก่อนนะคะเป็นห้องน้ำแยกชายหญิงมีอ่างล้างหน้ามีกระจกให้ด้วยแต่ละฝั่งจะมี8ห้องแบ่งเป็นห้องส้วมสี่ห้องห้องอาบน้ำสี่ห้องห้องน้ำสะอาดมากค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำจุดที่2กันต่อนะคะห้องน้ำตรงนี้จะแยกชายหญิงเหมือนกันมีฝั่งละ3ห้องเป็นห้องส้วมสห้องห้องอาบน้ำหนห้อง เราไปดูโซนลานกลางเต็นท์กันต่อเลยค่ะโซนนี้จะเป็นลานสนามหญ้าวิวที่ได้จะเป็นวิวแม่น้ำแบบนี้เลยโซนนี้ห้ามประกอบอาหารที่มีกลิ่นแรงห้ามปิ้งย่างหากใครอยากปิ้งย่างจะมีอีกโซนอยู่ข้างๆสามารถปิ้งย่างหรือประกอบอาหารกินแรงได้ค่ะแต่จะเป็นลานดินและอยู่ติดกับบ้านพักได้ความสงบส่วนตัววิวก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังลานกางเต้นท์จะเป็นที่สูบบุหรี่และจุดทิ้งขยะค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่ายโมงอุณหภูมิตรงนี้ย9ิบเ้าองศานะคะลมเย็นสบายนะทุกคนไม่มีแดดเลยนะตอนนี้ก็คือแดดล่มแล้วเหมือนฝนจะตกแต่ว่าลม,มาพัดตลอดเวลาเลยอยะเย็นสบายมากชอบมากเลยอะแล้วที่เนี่ยพี่เป็นข้างๆค่ะเขาแนะนําว่าถ้าเราเดินขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะก็จะเป็นน้ําตกด้วยแล้วที่ตกน้ําตกที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นคือที่อื่นน้ําตกลงที่นี่น้ําตกขึ้น <laughs> รู้เหมือนกันทุกคนเหมือนเขารักษากฎกันมากเลยอะไม่เห็นแค่ไม่ได้ยินเสียงเพลงจากเต็นท์อื่นเลยนะหรือว่าเขาไม่ให้เปิดเพลงวะเขาไม่แนวลำโพงมาเขาเซฟแบตมาเพราะว่าใช้ไฟไม่ได้เออที่นี่เขาใช้ไฟไม่ได้นะเขาไม่มีปลั๊กพ่วงให้นะคือเป็นข้างๆแพรค่ะเขามาประมาณสิบกว่ารอบเป็นนะเขาบอกว่าเขาชอบที่นี่มากเนี่ยลมเย็นเลยเห็นไหมผมแพรปิวเห็นไหมเนี่ยเห็นไห จริงๆมันมันเย็นมากเลยนะลมดีอะชอบตอนแรกตอนที่มากางเต็นท์อะรู้สึกว่าแบบโดนแล้วไงโดนแล้วไงเพราะว่ามันร้อนแล้วมันไม่มีลมมาแต่ว่าหลังกางเต็นท์เต็นท์อะลมมาเฮ้ยเหมือนฝนจะตกแล้วตุดนีดิเหมือนเป็นฟ้าๆ้าแล้วอะออโอเคเดี๋ยวกลับเข้าเต็นท์กันในคราค่ะเดี๋ยวฝนมันจะตกแล้วนะแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะคะทุกคนมาครั้งแรกก็เจอฝนเลย ฝนตกหนักเลยอ่ะนี่นะคะเดินตรงไปมันบรรยากาศฝนลงมาต่างแล้วมันจะมีย่อยๆอ่ะที่นี่เป็นเล่นย้อยๆพวงนั้นจองเลยสี่คนสี่คนเล่นฝนเริ่มซาแล้วนะคะนี่มีหมอกแล้วหน่อยๆตรงนั้นแค่ยายเต็นท์มานะเริ่มเต็นที่อยู่ตรงนี้ แล้วแทก็ย้ายมาตรงนี้เพราะว่า,า,ดดาตรงเนี้มันเป็นแบบแอ่งน้ําขังอ,ะอ,อ่ะแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นทางลาดลน่ง เดี๋ยวแพรจะเดินไปน้ำตกน้ำตกก็คือเดินไปจากตรงเนี้ยค่ะที่มันเป็นเนี่ยมันเป็นเส้นทางจักรยานแต่ว่าสามารถเดินไปน้ำตกได้ก็ไม่ถึงโลนะประมาณหกเจ็ดร้อยเมตรแต่ว่าถ้าจะขับรถไปก็ได้เหมือนกันขับรถไปห้าร้อยเมตรมีที่จอดรถอยู่ที่น้ำตกแล้วก็เดินไปอีกประมาณสี่ร้อยเมตร น้ำตกปิดหกโมงเย็นนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเรากาลังจะเดินไปน้ําตกกันนะคะอันนี้แพเดินมาตามเส้นทางที่เขาปั่นจักรยานเนาะด้วยความที่ตอนนี้เขายังไม่เปิดให้ปั่นจักรยานนะก็เลยแบบโล่งๆเลยอะ่ะมีห้องน้ำด้วยนะเดินเดินมาเนี่ยจ็ลมีห้องน้ำด้วยนี่นะลื่นมากเลยคะ่ะชอบมากเลยอะที่เนี้ยเป็น ความประทับใจมากเลยนะในการมาอุทยานครั้งแรกเต็นทเนี่ยคือคือกลางกันเยอะนะเขาจํากัดคนเข้านะวันละหนึ่งร้อยคนแล้ววันเนี้ยก็คือเต็มนะเพราะว่าลานเต็มอยู่แต่ก็คือเงียบสงบเลยอ่ะเหมือนมากันไม่กี่คนอ่ะรื่เงอะไรอ่ะน้ำตกปีโหโมงตอนนี้สี่โมงนะคะบรรยากาศดีมากเลยอ่ะชอบมากวันนี้เดินทาง เข้าป้ายน้ําตกแล้วนะคะไม่ไกลนะจากตรงที่แพกกางเต็นต์น่ะนาะเดินมาเรื่อยๆอะ่ะเพือ่อนแพถึงน้าตกแล้วนี่เนี่ยแหละสามลันมันมีสามขันะะ้นค่ะไม่รู้เกี่ยวข้องอะไรกับความว่าสามลันปะนะแต่ก็คือเนี่แหละเท่นี้แหละคือน้ําตกที่นี่ยมันเป็นน้ําตกที่มาจากน้ําฝนอะ่ะมันไม่ได้มาจากการแบบน้ปาปั๊มหรืออะไรอะ่ะเพราะนั้นถ้าไม่มีฝนเนี่ยน้ำนจะมีเยมะเติมเติมครบเจ็ดร้อยจะได้น้ปาปั๊มไม่ใช่จ้า นี้แพมาเดินเล่นแถวเส้นทางปั่นจักรยานนะคะเช้านี้บรรยากาศดีมากมาคืนหลับสบายเลยค่ะคือเย็นสบายไม่ได้เปิดพัดลมนอนเลยนะอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานน่ะฝนตกฝนตกตอนเย็นจน,นถึงตอนประมาณแบบห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วก็หยุดไปทําให้อากาศมันเย็นสบายอะ่ะตอนเช้าก็คือมีหมอกมีหมอกตามภูเขาด้วยนะที่นี่แพ้ว่าแพยังไงแพก็ต้องมาซ้ำอะ่ะแต่ว่าถ้ามาซ้ํารอบหน้าแพจะไปกลางตรงที่มันเป็นริมถน,นนนะ่ะเพราะว่ามันจะได้วิวเขา จะเห็นไหมนอที่เป็นเนี่ย,ยแนวริมถนนอย่างเงี้ยก็จะได้เป็นวิวเขาเพราะว่าตรงลานสนามหญ้าที่แพกลางอะ่ะมันจะเป็นวิวน้ําซึ่งวิวเขาก็คือสวยมากเพราะว่าเราเห็นเขาทั้งลูกเลยอะ่ะดีมากๆเรามาวานอะ่ะคือเงียบมากนะถึงแม้ว่าคนจะมากลางกันแบบเยอะนะกลางเต็มลานอะ่ะแต่ก็เงียบอะ่ะคือถ้าเป็นสายปาร์ตี้พไม่แนะนําที่นี่นะแต่ว่าถ้าเป็นสายสงบอะ่ะแนะนําเลยแล้วตอนเช้าก็ มันคนเขาก็มาปั่นจักรยานวิ่งกันนะออกกำลังกายใครที่อยากจะลองสายอุทยานด้วยแนะนำมาที่นี่ก่อนสามหลันแล้วจะประทับใจอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลันลานกลางเต็นป์บรรยากาศดีให้ความสงบเหมาะกับผู้ที่ต้องการมาพักผ่อนอย่างแท้จริงคิดค่าเข้าอุทยานผู้ใหญ่20บาท เด็กอายุต่ำกว่า14ปีคิด10บาทแต่เด็กอายุต่ำกว่า3ปีไม่เสียค่าบริการค่ากางเต็นท์30บาทค่ายานพาหนะ30บาทผู้ที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในอุทยานแห่งนี้ต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อย1เข็มช่วงนี้จำกัดคนเข้า100คนต่อวันถ้าจะกางเต็นท์ต้องจองเท่านั้นไม่รับวอล์กอิน ปกติจะมีเต็นท์เช่าให้บริการแบบนอน3คน350บาทแบบนอน4คน550บาทแต่ช่วงนี้งินให้บริการเต็นเช่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนอกจากนี้ยังมีบ้านพักหลายแบบอาทิเช่นบ้านดงหวายเป็นห้องพัดลมราคา60 0บาทบ้านประดูราคา3000บาทบ้านชมทาราราคา1500บาท มีอุปกรณ์ให้เช่าหลายอย่างเช่นแผ่นรองนอน30บาทหมอน20บาทผ้าใบ50บาทผ้าห่ม30บาทกระติกน้ำแข็ง30บาทห้องน้ำจะมี2จุดอยู่ใกล้กันแยกชายหญิงจุดแรกมี16ห้องอีกจุดหนึ่งมี6ห้องมีจุดล้างจาน1จุดอยู่หน้าห้องน้ำไม่มีไฟฟ้าให้ใช้มีสัญญาณมือถือทุกเครือข่ายมีรถเข็นให้บริการฟรีสคัน มีร้านอาหารร้านกาแฟและร้านค้าสวัสดิการให้บริการมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด24ชั่วโมงห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาห้ามนำเครื่องดื่นแอลกอฮอล์เข้ามาห้ามส่งเสียงดังหลัง4ทุ่มงดก่อกองไฟบนพื้นและทำอาหารในพื้นที่ที่กำหนดงดเข้าออกหลังเวลา2ทุ่มและเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงค่ะ